สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับรายการเกษตรยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ และในมือของดิฉันก็คือสารพ่นทางใบของลำไยนะคะ บ้านไหนสวนไหนที่ลำไยไม่ออกลูกไม่ดกมีแต่ใบนะคะ ลองเอาไปใช้นะคะ หนึ่งกิโลต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ใช้ได้ใช้ได้หรือว่าใช้พ่นน่ะได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ต้นนะคะ รับรองผลของคุณจะดกลูกของคุณน่ะจะดกแล้วควันของมันจะเหนียวขนาดโดนลมมรสุมนะคะ ก็ยังคงอยู่นะคะ ไม่มีร่วงนะ ต่อไปนะคะเรามาดูผลผลิตนะคะอันนี้ถ้าเทียบกับเหรียญบาทก็เกือบแล้วนะคะ เกือบจะเท่าเหรียญบาท อันนี้ประมาณสี่เกือบห้าเดือนนะคะคุณจะเห็นเลยว่าในหนึ่งควันจะมีเมล็ดแห้งแค่ไม่กี่เมล็ด จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ นอกนั้นคือโอเคใช้ได้ ควันเหนียวไม่ร่วงหล่นนะคะ ก็ทดลองเอาไปใช้ได้นะคะ รับรองหนึ่งถุงเนี่ยใช้ได้เป็นปีเหมือนกัน อันนี้ในหนึ่งในหนึ่งกิโลเนี่ยเราจะใช้พ่น สองถึงสาม ครั้ง แต่ส่วนที่บ้านของดิฉันใช้พ่นแค่สองครั้ง ผลยังดกขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าทำตามสูตรแน่นอนได้ผลผลิตเยอะ สารของเราชื่อว่าสารเงินล้านนะคะ จบค่ะ รายการเกษตรยุค สี่จุดศูนย์ วันนี้ สารตัวนี้นะคะ สารเงินล้านค่ะ
กดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ กับช่องเกษตร สี่จุดศูนย์ วันนี้ก็ได้พรีเซนเตอร์สาวสวยมาเป็น เป็นพรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์นะครับเนาะ เพราะว่า <coughs> ต้นนี้ได้ทดลองมาแล้ว ทดลองแล้ว แล้วได้เห็นผลจริง จากต้นที่ไม่เคยออกผลเลย ออกผลเลย แต่ใช้สารตัวนี้มาประมาณสักสามปีแล้วครับ ให้ผลตลอด ติดผลตลอด ใครอยู่โซนตาก พิษณุโลก ลำปาง เชียงใหม่ กำแพงเพชร ที่มีสวน แล้วอยากทดลองใช้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรข้อสงสัย หรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเกษตร สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ